ผมดูผมก็สอบถามนะครับกรณีวัดดังเนี่ยนะครับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยนะครับ วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีสุชาตินะครับ คุณพ่อของมดดำเนี่ยกำลังจะไปตรวจสอบนะครับ ใช้คำว่ากลิ่นไม่ดีครับ ใช้คำว่ากลิ่นไม่ดีแล้วครับเมื่อก่อนผมเนี่ย สงสารนะ สงสารแล้วก็ เห็น หลวงพ่อท่านมานั่งรถเข็นเดินเรี่ยไรตามตลาดอะไรเนี่ยนะครับผมก็สอบถามตำรวจที่ทำคดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขารอครับ น่าจะพ้นช่วงสิ้นเดือนนี้แต่งตั้งโยกย้ายไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับเขย่า กำลัง จัดทัพตำรวจ จัดทัพตำรวจเดี๋ยวนะใครบอกว่าอะไรนะ หลวงพ่อ อลงกตลาแล้วใช่ไหม ลาไปแล้วใช่ไหม ไม่รู้ คือ มันลาไม่ได้หรอกครับ ลาออกจากเจ้าอาวาสมันก็ต้องดูว่ายักยอกเงินของวัดไปหรือเปล่า นะครับยักยอกเงินของวัดนะครับการเป็นเจ้าอาวาสวัดเนี่ยนะครับ และถ้ายักยอกเงินของวัดหรือไปเอาเงินของวัดไปใช้ผิดประเภทอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีความผิดนะครับฐานเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะครับปปท.นะครับเลขาโก กำลังตรวจสอบอยู่นะครับถ้าผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีต้องถูกดำเนินคดีอาญาครับ นะครับเหมือนเจ้าคณะอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ทั้งผัวทั้งเมียยังไม่ได้ประกันตัวเลยนะครับ วัดพระบาทน้ำพุก็เหมือนกันนะครับ ผมยังไม่ได้ถามรายละเอียดนะครับ แต่ผมถามเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าไม่รอดนะครับใช้คำว่าไม่รอดนะ บอกว่าไม่รอดนะใช้คำว่าไม่รอดนะครับ คำว่าไม่รอดนี่ก็น็อก น็อกนะครับ น้องเป็นคนกาบเชิง อยู่อย่างหวาดระแวงก็ต้องหวาดระแวงครับ ต้องหวาดระแวงครับเราไปไว้ใจฮุนเซนไม่ได้นะครับมันบ้าๆบอๆไม่รู้ว่ามันจะ สั่งตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ สั่งตอนไหนก็ไม่รู้ถามอาวุธยุทโธภัณฑ์ยังมีเหลืออยู่ไหมผมว่ามันก็น่าจะพอมีเหลือนะครับ กระสุนปืนหรือจรวด BM21 นี่นะครับส่วน IPAL 03 ที่ว่ายิงได้ 130-150 กิโลเมตรเนี่ย ทราบข่าวที่แน่ชัดแล้วว่าจีนไม่ให้รหัส จีนไม่ให้รหัสมันก็ไม่สามารถเปิดกลไกทำการ จะยิงเราได้นะครับก็เหมือนกับ เครื่องบิน F-16 เราเนี่ยครับถ้าจะบินออกนอกเขตราชอาณาจักรไทยอย่างเงี้ยนะครับไปโจมตีฝ่ายศัตรูเราก็ต้องรายงานไปทางต้นทางนะครับเป็นเงื่อนไขในการซื้อนะครับเขากลัวอาวุธ ทำลายล้างสูงเนี่ยไปข่มเหงรังแกชาวบ้านนะครับ ไอ้ฮุนเซนมันไม่ได้รหัสนะครับมันก็เอาตีนก่ายหน้าผากมันอยู่นะฮะ มันก็เหลือแต่ไอ้จรวดบั้งไฟมันนะครับจรวดบั้งไฟมัน BM21 อะไรเนี่ยนะครับ เปิดมาอีกเลยนะครับฮุนเซนนะ เปิดมาอีกเลยนะครับ เที่ยวนี้จะได้กระอักเลือดนะครับจะเอากระโถนให้นะครับกระอักเลือด ใส่กระโถนไว้เลยนะเดี๋ยวมันจะเลอะคนอื่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะเลอะคนอื่นนะ ผมมองอย่างนั้นจริงๆนะครับ BM21 เนี่ย ผมมองเหมือนบั้งไฟนะครับ จุดแล้วฟื้นฝึก ผมว่าบั้งไฟเรานี่ก็ไปไกลนะบั้งไฟแถวภาคอีสานที่ปล่อยนะครับ ถ้าบอกกับพี่น้องชาวอีสานระดมกันทำบั้งไฟนะครับแล้วก็ตั้งเอียงๆ45 องศานะครับ ยิงใส่ไปในเขมรนี่นะครับผมว่าโอ้ยเข้าไป ในเขตเขมรนะครับเราไม่ได้ใส่หัวลบหัวระเบิดอะไร แค่ไม้ไผ่ กระแทกหัวเนี่ยกูก็ว่ามึงก็แย่เหมือนกันนะบ้านเรายังมีตกใส่บ้านชาวบ้านนะฮะมาเนี่ยนะครับ <laughs> ระดมชาวบ้านเลยนะครับระดมชาวบ้านเลยทำบั้งไฟนะครับ ทำได้เป็นหมื่นลูกนะ บ้านเราเนี่ยทำบั้งไฟพญานาคเป็นหมื่นหมื่นลูกเลยฟุบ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 ปล่อยเนี่ยนะครับปล่อยเนี่ย บั้งไฟ ครับบั้งไฟเนี่ยนะครับ ตกใจอ่ะเขมรตกใจอ่ะนะฮะมา ไม่ได้เดี๋ยวไอ้ฮุนเซนฟ้องชาวโลกอีกนะครับแค่ทหารไทยมีหนังสติ๊กมันยังฟ้องชาวโลกเลยยังโอดโอยเลยนะครับยังโอดโอยเลยนะครับ ยังโอดโอยเลยเขาก็ฟ้องไปเรื่อย <laughs> ไอ้บั้งไฟเนี่ยนะฮะ บั้งไฟเนี่ยที่หัวบั้งไฟเนี่ยนะครับที่หัวบั้งไฟเนี่ย มันต้องเอาลูกแตกของทหารเนี่ยครับเอาลูกแตกให้ M67 M26 ก็ถอดสลักแล้วใส่กระบอกบั้งไฟไปนะครับ ใส่หัว เข้าไว้เราหลายพันลูกเลยพอปล่อยไปปุ๊บพอมันปักหัวลงเนี่ยนะครับ ไอ้ลูกแตกเรามันก็จะหลุดจากปลายกระบอกนะครับแตกอากาศพึ่งเข้าไปคุมพื้นที่เลย cluster bomb คลาสเตอร์ bomb คล้ายๆ cluster bomb เลยนะครับก็ใช้ได้ดัดแปลงอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นผมดัดแปลงอย่างนั้นนะครับมาเนี่ยนะครับ หัวบั้งไฟมันเป็น นั่นใช่ไหมเป็นกระบอกใช่ไหมก็ถอดเลยถอดลูกแตกดึงสลักออกแล้วก็เสียบไว้กับหัวเนี่ยครับเสียบไว้กับหัวเนี่ยพอมันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับแฟบข้ามแดนไปปุ๊บพอไปเข้าแดนเขมรปุ๊บ หล่นลงมาคราวนี้แตกอากาศเลย <laughs> ใช่คราวนี้ลงบ้านเรือนชาวบ้านเลยครับเราก็บอกว่าควบคุมทิศทางไม่ได้ ของเราบั้งไฟพญานาคเว้ยมาเนี่ยนะ ของเราบั้งไฟพญานาคนะ สมัยพระเจ้าเสือยังใช้นั่นเลยครับ สมัยพระเจ้าเสือยังใช้ ไม้แก่นเนี่ยไม้แก่นเนี่ยท่อนไม้เนี่ยทำเป็นกระสุนปืนใหญ่เลยนะครับ เล่นเอาพม่าบอกตายแล้วถอยทัพดีกว่าเพราะกระสุนปืนใหญ่มันไม่หมดแน่ดินมันตำได้เองนะครับ ดินปืนนี่คนไทยตำได้ง่ายนะครับโอ้โหตำกันผมเองก็ตำเป็นนะครับมาเนี่ยนะฮะเหมือนกับข้าวหลามแก๊ปที่ชาวบ้านใช้เนี่ยครับ ใช่ขอบคุณต้อง หลบคำว่า ต้องพูดคำว่าข้าวหลามเดี๋ยวโดนบล็อกครับเดี๋ยวโดนบล็อกนะฮะ ขอบคุณครับคอยเตือนนะฮะผมพยายามพูดเพราะๆอยู่นะ บั้งไฟ cluster bomb ใช่ครับบั้งไฟ cluster bomb ถ้าเอา หัวกระสุนปืนพอไปใส่เนี่ยมันต้องบั้งไฟใหญ่ๆต้องใช้ท่อ PVC เลย ใช้ท่อ PVC เลยนะครับ แต่ว่าไอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาใช้ คอดีกว่านะครับเขาใช้ข้าวหลามคอดีกว่านะครับคอ81 82นะครับคอ60นะฮะมา แต่ว่าถ้าวันหนึ่งถ้ามึงจะบุกกูจริงๆ เดี๋ยวจะระดมชาวบ้านทำบั้งไฟนะครับขอลูกแตกทหารใส่หัวใส่หัวใส่หัวไปนะครับ ปึ๊บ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 เข้าไปนี่นะครับ มันก็เป็นข่าวหรือว่าจอนนี่ตุยใช่ไหมฮะมันไม่ตุยแล้วครับจอนนี่นะครับ คดีนี้ถูกกล่าวหาแล้วอะไรแล้วว่าสนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐ กระทำปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยมันต้องไปขึ้นศาลอาญาทุจริตนะครับ โดยหลักน่ากลัวมากนะไอ้ศาลเนี้ยศาลอาญาทุจริตกลางเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะพิพากษาลงโทษจำคุก4 ปีทั้งนั้นเลยนะครับเป็นบรรทัดฐานนะครับเป็นบรรทัดฐานนะฮะ ผมไม่รู้รายละเอียดนะครับว่าคดีมันเป็นยังไงมีพยานหลักฐานยังไงนะครับ ไอ้นี่บอกว่าเราทำบั้งไฟเรียกฝนนะ ทำบั้งไฟเรียกฝน ถ้าลองดูบั้งไฟเนี่ยมันจะ พี่น้อง ชาวบ้านทางภาคอีสานเนี่ยจะทำได้เก่งมากเลยนะครับ ระดมหน่อยอะระดมหน่อยเนี่ยผมว่าได้หลายพันลูกเลยนะครับทำกันเนี่ยนะและจุดกันสนุกสนานเลยนะ <laughs> จุดกันสนุกสนานเลยนะครับเฟิร์ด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 ไปเนี่ยนะครับเขมรตกใจเลยครับมาเนี่ย ใช่ครับ ใครจะร่ำจะรวยอย่าไปอวดรวย นะครับอย่าไปอวดรวยนะครับ อย่าไปอวดรวย อวดรวยแย่เลยอวดรวยนี่แย่เลยหนึ่งคนเขาหมั่นไส้เรานะครับแล้วก็ เรื่องสุดท้ายนะ มี ดาราเน็ต ไอดอลของ กัมพูชาคนหนึ่งเป็นผู้ชายที่โฆษณา โค้กนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ของโค้กนะครับ มีคน เอาข้อมูลเขมรเขาทำนะครับเป็นข้อมูล มาเปรียบเทียบกับ เน็ตไอดอลของประเทศไทย ที่คนไทยรักและเมตตาคือน้องลิซ่านะครับน้องลิซ่า เอาไปเปรียบเทียบกัน ว่าไอ้น้องคนนั้นชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับชื่ออดัมอแดมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถามว่าไอ้แวนด้า เอ็งเอาอะไรมาสู้ น้องลิซ่าได้ นะครับ เอ็งเอาอะไรมาแต่เอ็งเอาชาติกำเนิดเอ็งเนี่ย มาข่ม ว่า ไอ้แวนด้าแพนด้าเนี่ย เป็นลูกของทูตนะมันบอกว่ามันชาติตระกูลสูงนะ เป็นลูกของทูต น้องลิซ่าเป็นลูกของรปภ. พนักงานรักษาความปลอดภัย